ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ Ladies and gentlemen, it's time. เราจะทราบกันแล้วครับว่าสาวงามที่จะได้เป็น Miss Universe Thailand
มาแล้ววีนามาแล้ว
สองพันยี่สิบนี้คือใครครับพี่
เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ค่ะพี่พีเคคะ เราไม่รู้หรอก
อืม
แต่สามคนนี้พี่มีความรู้สึกว่าใครก็ได้จริงป่ะ ไม่จริงด้วย จริงใครก็ได้
ใครชอบใครส่งเสียงมา
ไม่รู้ใครคิดไว้ก่อน
พี่ขออนุญาตถอยเพื่อที่เราจะได้ให้ทุกๆคนได้มีโอกาสชมสาวงามได้อย่างเต็มที่
แม่คุณยืนกลาง
และจะขอทำหน้าที่ที่ง่ายที่สุดในค่ำคืนวันนี้คือการประกาศ
แม่ยืนกลาง แปลกๆนะ
เขาเรียงเขาเรียงตามหมายเลข
รองชนะเลิศอันดับสองค่ะและที่เหลือยกให้พี่พีเคเลย
นี่ไง
งั้นพี่พีเคพี่
แบบนี้เลย
อแมน
พี่
ไหมเดี๋ยว
ด้าเดี๋ยวฉันทำอย่างนี้เลย
กี้ครับเริ่มเลยนะครับว่าใครจะได้อันดับ สามสองและหนึ่งครับพี่
ลองดูเลยกี้เธอเล่นกลางจะได้อยู่
จะโยนกระโดด
ส่วนตัวเชียร์อแมนด้านี้เหรอ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยครับพี่
ไม่ใช่อแมนด้าด้วยนะอแมนด้านี้
ในใน
อแมนด้าบราซิลวะ
เออ
ผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะ
ฉันลงไปเสิร์ฟอย่างนี้ได้ไหม
เออ
ฉันทำแล้วนะแต่ฉันไม่ยอม
เลิศอันดับที่สอง
แม่ประกาศแล้ว
ได้แก่ M U T สิบแปด ค่ะพรฟ้า
บอกแล้วบอกแล้วพี่นาจะมาหาเจน่า บอกแล้ว
ที่สองโอ้ย
แดงกับแดงจริงด้วย
พรฟ้าไม่เป็นไรนะหนูทำดีที่สุดแล้วไอเลิฟ
แดง
ปีมาใหม่ลูก
แดงกับแดงจริงด้วย
ใช่เราบอกแล้วอะไรกับแดง
ที่เธอบอกว่าแดงกับแดงยืนจับมือจริง
ผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็เหลือสาวงามเพียงแค่สอง
มา
เอาจริงเหรอ
คน อยู่บนเวที
อะไรนะ
อ๋ออายุเกินมาไม่ได้ใช่ไหมพี่นะ
กันแล้วนะครับ และหนึ่งในนี้
ใช่อ่ะ
พรฟ้าใช่
เธอจะไปได้ก้าวไปสู่จักรวาล
อายุเกินเหรอเอาปีหน้า
แดงแดงเพราะ
ครับ
วีนา
ว่าหัว
วีนาก็เกินหรือเปล่า
ไม่เกิน
ไม่ไม่เกินไม่เกิน
วีนาได้อีกปีหนึ่ง
พรฟ้าคนเดียว
ใช่เพราะว่าหัวมงกุฎอ่ะจะเป็น
ถึงเวลา
สีแด
สีแดง
ที่มี
ง
คนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ
เฮ้ย แม่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับและ Miss Universe Thailand
แต่วันนี้ออร่านะ
อแมนด้า
สองพันยี่สิบ ได้แก่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้แก่ Amanda
โอ้ my god อีดอก
ได้อยู่
แม่คนลุก
วีนาปวีนาซิงห์
ขอเชิญ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า
เอ๊ะ
รวยมาก
แมนด้าใช่ไหม
ใช่
ขึ้นมอบมงกุฎสายสะพายของรางวัลให้กับ
ได้อแมนด้า
Miss Universe
รีบ
หัวใจจุก
Thailand สองพัน
เลย
ยี่
วีนาเก่งวีนาเก่ง
สิบ Amanda
วีนาเก่ง
วีนาก็เก่งลูก
ตอบตอบคำถามดีมาก
ทุกคนคะอแมนด้ามงค้าง
และรางวัลที่น้องจะได้รับนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ จะได้รับสายสะพาย Miss Universe Thailand ค่ะ
แม่เจ็บหัวตุ๊บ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 เลยอ่ะ
มงกุฎจากมาวานครับ
เออนี่ฉันก็เจ็บหัวตุ๊บตุ๊บเลย
เขาจะเดินขบวนไหมอะอแมนด้าฉันจะไปที่ภูเก็ต
คอนโดค่ะตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos นะคะลาดพร้าวสิบห้า
นั่นเป็นภูเก็ตหรอ
ใช่
ไป Asset Wise ค่ะ
ฉันว่าเขาตั้งขบวนอืม
รถยนต์ Honda Civic รุ่น
เรารอดจากนู้น
โอ้ยหลังคอนโด
Turbo อาร์
เฮ้ย
เอส
อีกแล้ว
มงเบี้ยวอ่ะ
สีแดง Ignite
และเงินสดมูลค่า
ว่าปวดมาก
หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
รวมไปถึงเครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
เขาทำใหญ่เกินอ่ะ
และยังมีแพ็กเกจเสริมความงามนะคะจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center อีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงบัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมทริป Personal Trainer ระยะเวลาหนึ่ง
แต่ชุดแพงชุดแพงอยู่แล้ว
ชุดคือไม่ไม่ชุดคือแบบ
ปี
และทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่
สวยรับมงอ่ะ
World Star Academy ด้วยค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อม
มงกุฎแรงบันดาลใจมาจากอะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้วกับที่
คนขับเรือจาก True
ประเทศเลย
ประเทศไทยนะ
Leasing
และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าที่สอง
ได้
เนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ฟ้าใสปรับมงกุฎให้น้องหน่อย จับมงกุฎให้น้องหน่อยเอาให้ตรงๆเออ
ตรงไหมคะ
เอาให้ตรงๆ
อาภาพจะได้สวยๆ
จะได้ถ่ายรู่ปได้สวย ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
สวยอยู่นะ
สวยมากพอมงใส่มงคือสวยมากแมนด้า
โอเคค่ะ เชิญน้องอแมนด้านะคะเดินขึ้นไปให้ทุกๆคนได้ชมความงามของ
จะร้องแล้วอ่ะจะร้องแล้วอ่ะ
น้อง
Amanda, this is your first walk as
เฮ้ยร้องแล้ว
โอ้ my god นางบอกว่าโอ้
Miss
my god
Universe Thailand.
ห้าสี่
ถูกต้อง
คอน
สามสอง
ครับ
โดตกช่วงโควิดพี่จะแสนดีมาก คอนโดตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ได้อะไรอ่ะ
by Asset Wise นะครับ พักอาศัยเป็นเวลา หนึ่ง ปีครับ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology
นั่นแหละ
ใช้ได้เลย หนึ่ง ปีค่ะ
แพ็กเกจเสริมความงามจาก
สวยมาก
ด็อกเตอร์ Tony Medical Center
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคล
สวยนะภาษา
แต่ดูดู
ระยะเวลาหนึ่ง
น้
เป็นไทย
ปีค่ะ
ทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่
กว่าวีนาเนาะ
World Star Academy
และ
ำนี่
รวมไปถึงแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยาด้วยเรือ
อะไรต่างอ่ะ
Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing ด้วยครับผม ยินดีด้วยกับวีนานะครับ
ค่ะและ ครับผมและสำหรับรองอันดับสองนะคะ น้องพรฟ้าค่ะ
พรฟ้าเชิญจ้า
เราก็มีพี่เบลล่านะคะ รองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้าเบลล่าธนพรบุญแสงมาร่วมมอบรางวัลด้วย
เห็นไหม พรฟ้า
เอานั่ง
จะได้รับสายสะพาย
นั่งเชียว บอกว่าพรฟ้าพรฟ้า
อืม
จะมาได้รับสายสะพายนะคะ และเงินสดนะคะ มูลค่า สามแสน บาทค่ะ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
แพ็กเกจจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center ค่ะ
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอน
รวมสามคนเหรอ
Personal Trainer อีกหนึ่งปี
และทุนการศึกษาจาก World Star Academy ค่ะ
ก็จะ สัญญาของค่ายด้วยใช่ไหม
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing
และดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ โห พี่พีเคคะ คือสุดยอดนะคะวันนี้แอบคิดเองนะว่า สามคนนี้ถ้าแยกกันประกวดคนละปีนะ ได้มงคนละอันได้เลยนะเนี่ย
ใช่
เอาละครับสาวงามทั้ง
จริงพิธีกรพูดจริง
สาม ท่านยืนประจำตำแหน่งเลยนะครับ แขกผู้มีเกียรติครับก่อนอื่นจะบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติในค่ำคืนนี้ใน True Icon Hall ปรบมือดังให้ตัวเองหน่อย
วีนามาได้ใช่ไหมปีหน้าถ้าเกิด
วีนาเชิญค่ะ
มาได้ใช่ไหม
และทุกคนทางบ้านขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับกำลังใจสำหรับ ที พี เอ็น นี่สำคัญมาก และทุกคนทั่วประเทศได้โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่า Miss Universe Thailand ของเราโดยเฉพาะปี
ขนลุกมาก
สองพันยี่สิบ เนี่ย เราสามารถทำได้ดีมากแค่ไหนครับพี่เบกกี้
นี่เราอัดแบบเรียวๆเลยนะทุกคนแบบว่าเราไม่ได้
ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะและเชื่อว่าทั่วโลกก็จับตามองเราด้วยและที่สำคัญปีนี้เราประกวดกันแบบ
คืออะไรเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอัดก่อนแล้วก็เราก็เลย อัดเลยค่ะแนะนำตัวก็ไม่ได้แนะนำตัว
ไฮเทคสุดๆนะคะ ชมได้หลากหลายช่องทาง
คือแบบว่ามาแบบ
นะคะ
มาก็คืออัด
มา
ก็แบบ
อัด
อแมนด้า
อัด
เลยจังหวะที่ว่าจะประกาศรอบสุดท้ายแล้วก็ไอ้สามคนสุดท้ายแล้วก็อัดเลย
เดินกลับมาเข้าแถวครับ นี่คือ top ห้าของคุณนะพร้อมๆสาวๆที่เหลือทั้งหมดอีก ยี่สิบเก้า คนทุกคนปรบมือดังให้กับสาวงามของเรา อ่ะเอากระดาษบนผมออกก่อนนะฮะ
นี่แต่งมงให้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พี่พีเคคะ
แม่
เขาถูกใจ
วัน
ดูสิ
แล้ว
นี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ
แม่ดูสิ
ที่ให้เกียรติติดตาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
โอ้ย ขนลุก
มาโดยตลอดด้วยค่ะ
We just want to thank everybody in the True Icon Hall, everybody's watching all around Thailand via P P T V H D thirty-six, via True I D, and everybody, all and all the Filipinos watching too.
เบิร์ด นี่สวยพอดีเลย
I know you're watching. Enjoy this, and we'll see you next time for Miss Universe Thailand twenty twenty-one.
บ๊ายบาย
ค่ะ เชิญถ่ายภาพค่ะ
ก็สวยทุกคนนะ
ยินดีด้วยนะ
น่ารักป่ะมันมุมนี้น่ารัก
โอ้ยน่ารัก
คือทุกคนไม่ติดไง
อืม
นางตอบดีที่สุดแล้ว
ตอบดีจริง อันนี้ตอบดีจริง
ก็คือดูง่ายๆแล้วนางตอบดี
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะคะ แล้วก็แค่อยากถ่ายโดยการที่ว่าเหมือนเราแฟนนางงามคนหนึ่งที่เชียร์ใครหลาย ๆ คนที่เข้าประกวดแล้วก็ คือได้มงอย่างที่เราสมใจเราก็ถ่าย react ตอนที่เราเอ่อดีใจเนาะใช่ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เต้ยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย